เพราะมนุษย์เรานั้นแตกต่างที่มา ดังนั้นสารอาหารหรือแร่ธาตุแต่ละตัว ก็สามารถรับได้ไม่เท่ากัน นั่นจึงทำให้ของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก ล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นเองค่ะ ซึ่งทิปส์ตอนนี้จึงขอพูดถึงข้อดีของเครื่องดื่มที่ผู้คนทั่วโลกนิยมดื่มกัน โดยเฉพาะคนวัยทำงาน ซึ่งเครื่องดื่มที่พูดถึง นั่นก็คือ กาแฟนั่นเองค่ะ กาแฟกับข้อดีที่คลั่งไคล้การดื่มนะรู้กัน นั่นก็คือช่วยให้ตื่นตัว กระชุ่มกระชวย ขจัดอาการเซื่องซึม อ่อนล้า และกาแฟยังช่วยกระตุ้นประสาทส่วนกลางและกล้ามเนื้อ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้สูงขึ้น อีกทั้งกาแฟยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณทำให้เลือดไหลเวียนได้คล่อง ช่วยในการย่อยอาหารได้ดีขึ้น และช่วยละลายไขมันได้ดีขึ้นมากด้วยค่ะ อีกทั้งประโยชน์ที่ใครๆหลายคนต้องทึ่ง นั่นก็คือ กาแฟสามารถป้องกันโรคมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ และมะเร็งในช่องปากได้ด้วยนะคะ จากผลการทดลองจริงพบว่ากาแฟมีประสิทธิภาพป้องกันโรคขั้นต้นได้ อีกทั้งยังยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อมะเร็งได้ด้วยค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น คือด้านดีของการดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมที่จะส่งผลดีมากมายกับร่างกาย แต่ว่าเมื่อมีข้อดีแล้วก็ย่อมมีข้อเสีย และในเบรกหน้า Healthy Tips จะกลับมาพูดถึงกาแฟในมุมที่ให้ผลเสียกัน เพราะทุกอย่างบนโลกล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ